ไปติดตามการฟื้นฟูเยียวยานะคะผู้ได้รับผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยที่จังหวัดยะลาค่ะ จังหวัดยะลาได้ติดตามการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินถล่มในพื้นที่ค่ะ พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินถล่มในพื้นที่หลังห้วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดฝนตกน้ำท่วมและดินถล่มทับบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอทานโตอำเภอมนังสตาและอำเภอเบตงซึ่งทางจังหวัดได้ช่วยเหลือและตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงพร้อมแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ประชุมได้สรุปความเสียหายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาด้านต่างๆทั้งเจ็ดอำเภอยกเว้นอำเภอเบตงนอกจากนี้ยังได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มและวางแผนแนวทางป้องกันแก้ไข
พร้อมกันนี้ครับมีการวางมาตรการติดตามสภาพอากาศและปริมาณฝน การติดตั้งสถานีเตือนภัยล่วงหน้าให้ครอบคลุมทุกพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่ม การประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเพื่อประชาชนได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ การตั้งศูนย์อพยพ โดยมอบหมายให้อำเภอองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยงานหลักในการอพยพประชาชน และกรณีบ้านเรือนเสียหายนะครับให้มีการบูรณาการสั่งทีมช่างในพื้นที่ทั้งหน่วยทหารตำรวจวิทยาลัยอาชีวะและประชาชนจิตอาสาเร่งช่วยเหลือซ่อมแซมเพื่อให้สามารถอยู่อาศัยและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ครับ